สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพ เรื่องของใช้ส่วนตัว แปรงสีฟัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูผู้สอน คุณครูวรณีหวังเฝ้ากลางนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแปรงสีฟันกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของแปรงสีฟันกันนะคะ แปรงสีฟันนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวที่ใช้สำหรับทำความสะอาดฟันค่ะ ไม่ควรใช้แปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพราะว่าในปากจะมีเชื้อโรคที่สามารถติดต่อกันได้นะคะเด็กๆ ดังนั้นแปรงสีฟันถือว่าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของแปรงสีฟันกันนะคะ ว่าแต่ละส่วนเราเรียกว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบด้วยนะคะ ขนแปรงนะคะจะมีสีขาวอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนหัวแปรงสีฟันนะคะ จะอยู่ด้านล่างของขนแปรงนะคะ ด้ามแปรงสีฟันนะคะ จะอยู่ปลายสุดนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบด้วยนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันนะคะ ก็จะมี 1 นะคะ แปรงสีฟัน 2 ยาสีฟัน และ 3 นะคะ แก้วน้ำค่ะเด็กๆ 3 อย่างรวมกันเราเรียกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันนะคะ วิธีการจับแปรงสีฟันนะคะ เด็กๆดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ การจับแปรงสีฟันนะคะ ให้กระชับมือนะคะ ควรที่จะวางนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ บริเวณด้านข้างของแปรง ใช้นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยกำด้ามแปรงนะคะ เด็กๆ นักเรียนดูภาพประกอบนะลูก เดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการแปรงฟัน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันของเราก่อนนะคะ แล้วใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟันนะคะ ทุกซี่ ฟันบนให้ปัดลงล่างนะคะ ฟันล่างเราจะปัดขึ้นบนนะคะเด็กๆ วิธีการทำความสะอาดแปรงสีฟันนะคะ เมื่อเด็กๆแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆควรที่จะล้างคราบยาสีฟัน และฟองที่อยู่บนแปรงสีฟันออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆกรีดน้ำออกจากขนแปรงก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปเก็บไว้นะคะ วันนี้นะคะครูลี่ก็มีคลิปวิดีโอมาฝากเด็กๆทุกคนนะคะ เรื่องการแปรงฟันให้ถูกวิธีค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
ไทยคิด Channel เสนอ การแปรงฟันให้ถูกวิธี เช้าแล้วเหรอเนี่ย
ลูกอย่าลืมแปรงฟันนะ ลูกรู้ใช่ไหมว่าวิธีแปรงฟันที่ถูกต้องต้องทำยังไง
รับทราบค่ะแม่ ต่อไปจะเป็นการสอนวิธีการแปรงฟันให้ถูกวิธี ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มแปรงฟันพร้อมกันเลยค่ะ การทำความสะอาดฟันด้านบดเคี้ยว วางขนแปรงแบบนี้นะคะ แล้วถูไปมาตามแนวฟัน ทั้งฟันบนและฟันล่าง การทำความสะอาดผิวฟันด้านนอก วางขนแปรงให้ชิดกับขอบเหงือกแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นฟันบนให้ปัดลง ถ้าเป็นฟันล่างให้ปัดขึ้น ส่วนฟันหน้าให้ปัดแปรงขึ้นและลงไปมาให้ทั่วปาก แบบนี้นะคะ แปรงฟันเสร็จแล้วก็ต้องแปรงลิ้นด้วยนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เอง ฟันก็ขาวใสแล้วจ้า ถ้าเด็กๆอยากมีฟันที่ขาวสะอาด ก็อย่าลืมแปรงฟันทุกเช้าและก่อนนอนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆรับชมคลิปวิดีโอการแปรงฟันให้ถูกวิธีกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกแปรงฟันให้ถูกวิธี เริ่มต้นตั้งแต่การจับแปรงสีฟันนะคะ และวิธีการแปรงฟันนะคะ การแปรงฟันเราจะต้องแปรงอย่างน้อย2ครั้งนะคะ เช้าและเย็นนะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติเป็นประจำทุกวันนะคะฟันของนักเรียนก็จะขาวสะอาดนะคะ จะไม่ผุนะคะเด็กๆ คุณครูก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาระงานของสัปดาห์นี้กันค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องของใช้ส่วนตัว การแปรงฟัน และทำใบงานนี้นะคะ จากการทำใบงานนะคะ คุณครูให้นักเรียน เขียนชื่ออุปกรณ์การแปรงฟันลงไปค่ะ ภาพแรกเราเรียกว่าภาพอะไรคะ ถ้านักเรียนรู้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนเอาไปเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมช่องว่างได้เลยนะคะ ภาพที่ 2 และภาพที่ 3 เหมือนกันค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการเรียนการสอนเรื่องของใช้ส่วนตัวสำหรับนักเรียนชั้นป.1 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ